ในงานสังสรรค์นะครับ ถ้าเกิดเรามีอะไรคำเล็กๆที่รับประทานง่ายๆ perfect ที่สุดแล้วครับ ผมจะทำเกี๊ยวซ่าปูเห็ดหูหนูทอดนะครับ ต้องบอกว่าเมนูนี้เนี่ยนะครับเป็นเมนูของทอดแต่ส่วนประกอบที่อยู่ด้านในเนี่ยล้วนเป็นส่วนประกอบที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยเพราะผมจะใส่เห็ดหูหนูดำนะครับแล้วก็เกากี้ลงไปด้วยนะครับเห็ดหูหนูดำนะครับต้องบอกว่ามีคุณค่าทางอาหารเพราะมีสารอะดีโนซีนนะครับเป็นสารตัวเดียวกับที่อยู่ในกระเทียมอยู่ในหอมใหญ่นะครับจะช่วยลดความข้นหนืดของเลือดครับทำให้เลือดเนี่ย หมุนเวียนในร่างกายเราได้ดีนะครับซึ่งก่อนใช้เนี่ยนะครับเห็ดหูหนูดำมาในลักษณะแห้งเราต้องนำไปแช่น้ำก่อน แช่น้ำออกมานี่พองมากทีเดียวนะครับหลังจากนั้นเราก็สะเด็ดน้ำก่อนครับ อีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับที่มีประโยชน์นะฮะไม่น้อยหน้ากันนั่นก็คือเกากี้ครับเกากี้เนี่ย ต้องบอกว่าเขามีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากมีแร่ธาตุวิตามินมากมายนะครับยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันครับวิตามินซีเนี่ยมีมากกว่าส้มอีกครับเราใช้ทั้งหมดสองช้อนโต๊ะนะฮะ ก็เช่นเดียวกัน นำไปแช่น้ำให้นุ่มก่อนครับ ส่วนประกอบพวกนี้ครับคนอยากจะบอกว่าเป็นส่วนประกอบที่ว่า เรามีติดบ้านไว้ได้เลยเพราะว่าเป็นของแห้งนะครับเวลาที่ต้องการใช้ก็เพียงแต่ว่าแค่แช่น้ำให้นุ่มจบแล้วครับกระเทียมครับผม รากผักชีใช้สองรากนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับซอยนิดหนึ่งแล้วก็นำทั้งหมดนะครับใส่ในครก พริกไทยขาวเล็กน้อยครับที่เหลือก็คือเราก็โขลกครับ เอาละครับเนี่ยฮะ ก็เนียนๆประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะครับอ่ามาเตรียมส่วนประกอบกันต่อครับ เซเลอรี่นะฮะเราใช้ที่ปอกผัก รูดผิวด้านนอกออกนะครับ น้ำมันครับผมตั้งกระทะนะฮะไฟอ่อนๆครับ ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็น้ำมันงานิดเดียวพอครับ เห็ดหูหนูนะครับซอยครับผมซอยให้เป็นเส้นบางๆเวลาที่เขาเข้าไปอยู่ในไส้ของเกี๊ยวซ่าของเราแล้วนะครับ จะทำให้มีลักษณะกรอบครับ เอาละน้ำมันของเราร้อนดีแล้วนะครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ เซเลอรี่ครับผม เกากี้นะครับถ้านุ่มดีแล้วเราเทน้ำออกครับ ใส่ลงไปด้วยครับ เห็ดหูหนูครับผม ต้นหอมนะฮะซอยไว้ ซีอิ๊วขาวนะครับใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายนะครับหนึ่งช้อนชาครับ ไฟต้องไม่ต้องแรงมากนะครับ ชิมแล้วก็ปรับรสด้วยเกลือนะครับ อร่อยแล้วเราปิดไฟเลยนะฮะเอาออกจากความร้อนใส่เนื้อปูลงไป ต้นหอมครับผม เสร็จแล้วนะครับก็เคล้าให้เข้ากันบี้เนื้อปูให้แตกเล็กน้อยพักให้เย็นลงระหว่างพักให้เย็นลงนี่เรามาทำตัวน้ำซอสกันดีกว่าครับตัวน้ำจิ้มนะครับจะคล้ายๆกับน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่าทั่วไปครับแต่ผมเพิ่มมิติด้วยนี่ฮะอันนี้เป็นพริกเกาหลีนะครับโคชูจัง อ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นโชยุครับโชยุที่ผมใช้นี่เป็นพรีเมียมโชยุนะครับ หมักด้วยวิธีธรรมชาตินะครับจะเค็มกำลังดีครับ แล้วก็มีสีที่สวยด้วย น้ำตาลทรายครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูข้าวครับผม ใส่ลงไป ที่เหลือก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน คนให้น้ำตาลทรายและก็น้ำพริกเผาละลายเข้ากันดีนะครับ ชิมแล้วอร่อยแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว พักไว้ตรงนี้ครับตอนนี้ไส้เกี๊ยวซ่าของผมก็เย็นลงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาห่อกัน ลองดูนะครับอย่าเยอะเกินไปนะครับเยอะเกินไปจะห่อยาก ทาน้ำรอบๆนะครับ อย่าไปประหยัดน้ำนะครับเพราะเราจะให้เขาผนึกปิดดี อ่าพับครึ่งครับ ก็ จับจีบสวยงามนะฮะ สักสองจีบก็พอครับ ลักษณะนี้เสร็จแล้วเราวางพักไว้บนถาดก่อนก็ได้นะครับแต่ต้องหาผ้าคลุมไว้อย่าให้เขาแห้ง ทำซ้ำครับ ไส้ข้างในของเราสุกดีแล้วนะครับดังนั้นเวลาที่ผมทอดเนี่ยเราจะทอดใช้ความร้อนสูงได้เลยครับ ใส่ลงไปทอดได้เลยครับ น้ำมันที่ร้อนเนี่ยเราจะได้แป้งที่ลักษณะเป็นพองๆนะฮะ แค่ทอดให้ด้านนอกสีสวยก็ใช้ได้แล้วครับ สังเกตนิดนึงนะฮะหลังจากที่เราตักขึ้นมาจากน้ำมันนะครับสีเขาจะเข้มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเขามีความร้อนที่เสถียรอยู่ในตัวที่เราทอดนะครับ แป้งพองฟูกรอบน่ารับประทานมากนะครับ น้ำซอสครับผม โรยหน้าด้วยงาขาวเล็กน้อยครับบนน้ำซอส หาสมุนไพรหรืออะไรแต่งหน้านิดนึงก็ได้นะครับให้สวยงาม เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับเพื่อการสังสรรค์ที่มีคุณค่าของเราและนี่ก็คือเกี๊ยวซ่าปูเห็ดหูหนูทอดครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูในรูปแบบไหนแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเลยครับกดเลยครับปุ่ม subscribe ครับ